เออโดดเลย
ไม่เอาอ่ะ
สระว่ายน้ำสวย
ไม่มีเสื้อ
ไม่มีเสื้อเหรอ
เอายีเสื้ออยู่ในรถนี้
เอองั้นเดี๋ยวก็โดดได้ดิมีเสื้ออยู่ในรถ
มีมะพร้าวให้เก็บกินด้วย
ไอ้กูจะลงไปดูไหม
ว่าแต่คืนเท่าไหร่อะหมวย
ยังไม่ได้นะ
ถามราคายัง
ยังลงไม่ได้
หมวยถามราคายัง
2,400ห้องหนึ่งสามเตียงนอน
โอ้ย สามเตียงนอนเลยเหรอ
เฮ้ยคุณน้ำลึก
ก็เนี่ยเดี๋ยว เอ็มทำไม่เสร็จแล้ว
ลึกอ่ะบอกแล้ว
เออโมนาน่าสวย
ว่ามันลึกคิดไม่เชื่อน้ำลึก
เออแล้ว
คุณบอกแล้วว่าชิม ตรงนู้นน่ะไม่ลึก
เออแล้วพนักงานไม่มีกุญแจนี่มันก็แปลกเหมือนกันนะ
โอ้
ไม่ใช่เขาคนทำความสะอาดห้องอะเขามาทำความสะอาดแล้วเขาเก็บกุญแจไปไง
เดี๋ยวฉันเลยจุดไปหมดเลย
เว้ย
โอ้
ห้องดีไหมแฮม ห้องใหญ่ไหมห้องนั้นนะ
สามเตียง สามเตียงเปล่า
โคตรดีเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะโอ
แล้วคุณจะกระโดดลงไปในนี้
โอ้ข้างหน้าไม่มีว่างเลยเดินไกลเนี่ยเอารถเข้ามาได้ไหม
เสียคุณจะกระโดดไปนู่น
ได้
ขับรถเข้ามาได้เหรอ เออได้นี่
อุ้ยอันนี้ดีเนี่ยมีโซฟาเบดอันนี้ก็โอเคอ่ะ
เออลมมันเย็นเว้ย
เขายังทำความสะอาดไม่เสร็จได้โอเคเลยอันนี้เอาวันเนี้ย
ลมมันเย็น
อันนี้โอเค
โอ้โหอย่างนี้ไม่อึดอัดเลยเว้ย
เออ
โอ้ยนอนกันสบายเลยนี่มาได้อีกสองคน
สบายมีโซฟาเบดนอน
อีกสอง
นี่สองคนก็คนละเตียงสองคนนะเตียงสองคนแล้วก็
อืม
โดดเข้าไป
บอกเฮียอย่าไปคิดอะไรมากไปโดดน้ำทะเล มานี่เลยมาดู จอดตรงไหนได้รถ
ดีไหม
ข้างในมีที่จอดรถไหมน้องข้างในมีที่จอดรถไหม ถ้าลูกค้ามาพักที่นี่ไปจอดรถข้างในได้ไหม
ไม่รู้มันยังเป็นกลางวันอยู่
คนละเจ้าเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ซีกนี้เป็นคนละเจ้ากันนะ
คุณ
อันนี้มันจันทร์สวัสดิ์
เมื่อกี้ คิดวิ่งไป แล้วมันมีทางลงให้ด้วย
ฝั่งนี้ไม่ต้องไปจอดข้างหลัง
แต่กลับมาวิ่งเลยก็ได้
เขาบอกข้างหลังชี้ข้างหลัง
คงมีที่จอดให้ค่ะ
เขาชี้ไปข้างหลังหลังห้องเนี่ย
คุณไป ดูกันว่าไปมันจะปารองเท้าใส่มากกว่า
มันจะปารองเท้าใส่ เฮ้ยชิปมันมีสระว่ายน้ำตรง
พูดดี
เฮ้ยแต่ห้องนี้โอเคเลยนะ
นู้นด้วย
มันโอเคแต่มันเดินไปกินข้าวไกล
ใช่
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ที่จอดรถก่อน
มันมีสามฝั่ง นู่นด้วย 1 2 3 4 5 5 3 4 3เฮ้ยคุณลุงเขาไปแล้ว ปีดปีด
มีเหรอจอดรถเออ
ปีดไหม
จอดอย่างนี้เหรอ
ปีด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 
อืมมีสามชั้น
เอาลงได้ลงไปลงดีกว่า
ลงได้ลงได้
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
อืม
แพ้แพ้ได้
น้องที่จอดรถนอนที่นี่จอดตรงนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
จอดได้หลายคันไว้เนี่ย
ลองทำความสะอาดได้
อืม
เออเขาอยากได้ห้องเท่าไหร่
โอ้1,500
1,500
เองค่ะ
สามเตียงเนี่ยนะ
สองเตียง
เออสองเตียง
เดี๋ยวต้องจองไว้แล้วนะ
เออเฮ้ยเอา1,500ก็พอเว้ย
พ่อแม่ลูกสอง
1,500ก็พอมีเตียงใหญ่
เล็กเนี่ยสองแล้วก็ผู้ใหญ่สาม
ผู้ใหญ่
อย่างเงี้ยผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าเรามีเตียงปิกนิก
ได้นอนได้เลย
นอนได้แล้วมี sofa bed ก็นอนได้แล้วไอ้ตัวนี้นอนไงตัวเตียงใหญ่มันก็นอนห้องเตียงละสองคนไงก็โอเคแล้ว
จอดรถตรงไหนน้องขึ้นมาจอดรถในนี้ได้ไหม
จอดรถได้ค่ะถ้าจอดได้ก็จอดได้
เอา ไม่ขำ
จอดตรงไหนได้ข้างในหรือว่าข้าง
หลังค่ะข้างหลัง
ด้านหลัง
มีที่จอด
ลุงไปเห็นมาแล้วลุงแกล้งถาม
โอเคเอาห้องนี้เดี๋ยวเราทำ
มาประจ
เมื่อไหร่เสร็จ
เออไม่ใช่ลุงนี่ฝั่งนู้นข้างนอกนู้นข้างในนี่ไม่เคย
ไปดูบอกได้ไหม
แล้วห้องนี้อะห้องนี้ทำเสร็จยัง
ห้องนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะชั้นบนยังทำไม่
ไม่เป็นไรค่ะเอาห้องนี้ดีกว่าขึ้นมาแล้วก็เข้าเลย
ได้โอเคละ
เวลาลงก็ไม่ต้องผ่านใคร
ก่อนได้ไหมเพลงนึกจะนอนไง
มีคนง่วงไง
อ๋อ
เล็กให้ก่อนได้เปล่า
คุณตาเป็นน้องกันนะ
นอนยังไม่ได้ก็ยังทำไม่เสร็จ
เร่งให้แล้วเดี๋ยวหนูโทรแจ้งนะคะแล้วหนูขอเบอร์ไว้ก่อนนะคะเอาพี่เอ็มมา
เออ
เบอร์
8 6
อืมนั่น
785
4131
ช่องเท่าไหร่วะหมวย
1,500
เนี่ย
เออ
เฮ้ย
จริง
พี่เก๋
เดี๋ยวพี่ร่อนๆอยู่แถวนี้ก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปแจ้งมา
เฮ้ยหนูแน่ใจนะห้องนี้1,500จริงนะฮะ
ก็ไม่แน่ใจได้ไงแล้วก็น้องเขาคนพัก
มีอาหารเช้าด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่มี
เอาไม่มีโอเค
ห้องนี้มันใหญ่กว่าห้องอื่นนะ
ใช่ค่ะแน่ใจค่ะแน่ใจ
แน่ใจนะ
อันนี้เรียกว่าห้องอะไรอะ
ห้องสวีท
12ค่ะ
เบอร์12
แล้วมีเลข12ตรงไหนอะ
เบอร์11
เออ11
ลุงเข้าไปดูข้างในข้างในห้องมันเล็กกว่านะที่ว่า1,500หนูต้องให้แน่ๆนะ
ค่ะอ๋อห้องนี้2,500ค่ะ
เออ
ห้องนี้2,500จะใหญ่กว่า
เออ
กว่า
ใช่ใหญ่กว่าสามเตียงแต่อันเนี้ยสองเตียงแล้วก็อันนี้
ใครบอกอันนี้สามเตียงเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยจะเป็นปิก
โอ้โหจะไปเถียงอะไรเขา
ไม่เถียงยังไงอะเดี๋ยวเกิดคิดตังค์ทีหลังแล้วมันไม่ตรงอะห้องนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ย
ข้างล่างมันเป็นยังไงเนาะ
ฟ้าไม่เชื่อหรอกห้องเนี้ย
ข้างล่างดูได้เข้าทางไหนอะ
1,500
ห้องน้ำสวยอะ
แต่ป้าไม่เชื่อ
โอ้ดีอะดีมากเลยอะ
แต่ป้าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมีพยานแล้วถ่ายไว้แล้ว
มันจะเหมือนห้องข้างล่าง มันถ่ายไว้ไม่มีประโยชน์ ตอนเขาเขียนบินเขาไม่ได้มาถามคนนี้หรอก
ไปดูห้องข้างล่างก่อนเหรอ
ไปดูทำไมเราไม่เอา
แล้วเก็บไปดูอะไรอ่ะ
เราไปดูห้องมันเหมือนกับห้องนี้ก็แต่2,500มันไม่ใช่แล้ว ข้างในป้าไปดูหมดแล้วมันสองเตียงหมดเลย
ข้างบนนะ
ข้างบนอ่ะขอให้เป็น1,500แล้วกัน
1,500จริงข้างล่าง2,500ข้างบน1,500
แต่ข้างบนห้องเล็กๆทางนี้เท่าไหร่ห้องเล็กๆทางนี้ห้องที่สองฮะ
1,200
อ๋องั้นรู้เรื่องหนูนึกว่า มัน
ไม่ผิดค่ะไม่ผิด
ไม่ผิดแน่นะอย่างนั้นหนูออกให้1,000นะ ถ้าเกิด2,500หนูออก1,000นะ
มีพยานแล้วด้วยนะ
ไม่มันน่าสงสัยไงเพราะห้องมันใหญ่แล้วเดินไปดูทางนี้ห้องมันเล็กไงมีสองเตียงเนี้ย แต่ทางนี้1,200นี้1,500โอเคน่ากลัวใช่
น้องก็มะพร้าวแล้วเก็บกินได้ไหม
<laughs>
ได้เหรอ ปีนไม่เป็นนะ
ปีนที่เตียงเองก็ปิดกินได้แล้ว
แล้ว อาบน้ำนี่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเปล่า
ใส่ก็ดีค่ะ แล้วก็ล้างตัว
ถ้าไม่ใส่อะไรเลย
ก็ใส่เป็นเสื้อสปอร์ตผ้าลมเงี้ยลงได้
ถ้าไม่ใส่อะไรเลย
ก็ใส่อะไรเลย
ได้เหมือนกันค่ะ
น้องเคยดู YouTube ไหม
เคยบ้างค่ะ
เปิดดูนะไม่แน่ออนทัวร์ เปิดดูนะ
จะมีหน้าหนูอย่างนั้นใช่ไหม
มีแน่นอน มีตอนเถียงกับลุง1,500 2,500แหละ
จริงๆแล้วว่าอยากได้ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกเต็ม
ใช่แต่มันก็เดินไม่ไกลนะซอพอเข้าเอาเข้าจริงอะ
ข้างหน้าก่อนไหมล่ะ
ฮะ
ดูห้องข้างหน้าก่อนไหมล่ะ
เขาบอกเต็มอ่ะมันไม่มีสระไม่เอาอ่ะ จริงๆแล้วอยากได้ไอ้อันนี้ไง
นี่ไงสามีนี่ไงแต่มันอีกคนละเจ้าไงพี่น้องกัน
คนละเจ้ากัน
คนละเจ้าก็อยาก
เมื่อก่อนไอ้เกียรตินอนห้องนี้
เออ
ชั้นบน ที่จริงมันก็ไม่ไกลนะว่าเดินออกมาเมื่อกี้เดินเข้าไปทำไมไกลก็ไม่รู้ เดินเข้ามากินข้าวเดินขึ้นไปย่อยพอดีเล่นน้ำ
เนี่ยถ้าได้ห้องตรงนี้ไง
ใช่
ขึ้นจากน้ำเค็มมาน้ำจืด
เฮ้ยแต่ห้องนี้น่ากลัวแพงเว้ย
แพง2,000 กว่า
ประหยัดไปพันดีกว่า เฮ้ยแล้วห้องนั้นมันสวยด้วย
ได้ค่ะได้
ไอ้ห้อง1,500ไอ้ห้อง1,500สวยมากเลย <laughs> สามเตียง
โอ้สองเตียงใหญ่เลยเบลอ
สองเตียงใหญ่หนึ่งเตียงเล็กระวังรถข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน ข้ามก่อนข้ามก่อนตอนนี้กำลังว่าง
ตอนเย็นๆเราไปนั่งตรงนู้นกัน ไอ้ที่ซอบอกสวยๆตรงนั้น
มันจะมีซาเล้งรถซาเล้ง
หากินตรงนู้น น้ำทะเลเป็นสี
แล้วนี่จะไปไหนต่อ
ไปไหนก็วนล้อให้เขาทำห้องอย่างเดียว ไปหาไอติมแท่งละ5 บาทกินไอติมอะไรกินเข้าไปตั้ง2,000
เฮ้ยคุณ มีเก้าอี้ด้วย นั่งก่อนตรงนี้พอได้
เออนั่งได้นั่งเถอะ
คุณมาเอาเก้าอี้ลง
นั่ง เออเก้าอี้ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บนั่งม้าหินไปก่อน ของชาวบ้านเขา
อืม
สบายจังเลย
อืม เฮ้ยอย่างนี้จันพาไปซื้อขนมที่ปากน้ำก่อนไป ซื้อไอ้ลงโป๊ะไป ไป ซื้อของแห้งที่โรงโป๊ะเดี๋ยวป้าขับตามไปเจอที่โรงโป๊ะนะ ไปร้านไหนลงโป๊ะ
ปะ
ไปร้านไหน
ไปลงโป๊ะก่อนก็ได้ไปเดินดูก่อน
เอางั้นป้าทิ้งรถไปเนี่ยเดี๋ยวป้ามาด้วยไปด้วย
เออก็ไปด้วยแล้วเพราะเดี๋ยวต้องกลับมานี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ป้าล็อกประตูดิ
เลือดต้องล็อก
มาแล้ว
รถไม่หายอยู่แล้ว ไม่เอาไป ที่เปิดประตูรถตัวเองไม่เจอเอาเข้าให้ ลุงใหญ่ ถ่ายแบบ ไม่ตัดต่อเห็นไหมล่ะ เออเอาแบบ ว่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ให้เห็นหมดเลย เห็นหมดเลย เดี๋ยวให้มาเอารถ อ้าวแย่
ชายหาดอะวิ่งกันว่อนหมดแหละรถส้มตำรถอะไรพวกเนี้ย
เราเอาเขื่อนมีนะ
เห็นไหมเฮียบอกแล้วว่า มาเร็วก็ต้องรอ
อุ้ยหลังคาเนี่ยก็มีหลังคาแปลกๆด้วย
อ๋อยังเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ดิ
หลังคาเหมือนพวกแฝกพวกอะไร
เขาให้เช็คอินกี่โมงอ่ะ
แปลกเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้เข้าได้แล้วแต่ห้องมันยังไม่ได้ทำ
อืม
เขาเพิ่งออกกันไง
เขาเพิ่งจะออกไป
แล้วรถจอดไหนจอดไหน
ยังทำไม่ทัน
นี่ข้างในมีที่จอดบานเลยไปดูแล้ว
ราคาเนี่ยแถวเนี้ย
Goodbye
ถูก
1,200 1,500
goodbye goodbye
เออถูก
bye bye
ถูก
bye bye
แพงหรอกถูก
เมื่อกี้ผมโทรไปเขาบอก1,200
นี่
ไอ้ตรงข้างๆน่ะ
เขาลงไปเล่นน้ำ
อืม อ๋อเห็นป้ายตรงข้างๆแล้วโทรเช็คราคามันฉลาดนี่ว่า
เออ ไม่ผมก็ลองโทรถามดูครับพี่เท่าไหร่1,200
จริงๆแล้วอยากได้โซนที่อยู่ทางนู้นมากกว่าจริง
ติดมากกินนะได้กินเลย
ๆ แล้วอะนะ
ยังไม่
ทางปาก
จะได้ไม่ต้องขับรถมา
น้ำนี่ใช่ไหม
แต่ทางนู้นอะหนูว่ามันต้องแพงแน่เลย
ก็ลองถามก่อนก็ได้อะ
เออใช่
แพงแน่เลย
ซีฟู้ดโคตรเตี้ยเลยนะ
ลองถามกันก็ได้
ทางนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
เย่
โอเคแล้วก็ไม่ต้องถาม
1,500 ถูก ถูกที่เป็ด
ขา และสีเท้า
แต่ว่าไม่มีอาหารเช้านะ
เนี่ย นี่ก็หนูเดินมาตรงนี้ดิเนี่ยตรงเนี้ย
เออ อาหารเช้าไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ตรงเนี้ยอาหารเพียบเลยเนี่ยแถวเนี้ย
เออเนี่ยเย็นๆอยากมานั่งแถวๆนั้น
แถวเนี้ยโอ้โหเนี่ยสนุกมากเลย เผลอๆเจอเพื่อนอีก
แถวนี้ยังไม่มีอะไรต้องไปโซนนู้น
หนูกลัววันอาทิตย์เขาจะไม่ขายอะไรเขาต้องหยุด
ขายทุกวันวัน
ขายขาย
อ๋อขายใช่ปะ
ธรรมดายังขายเลย
ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งเยอะ นี่เป็นทะเลปากน้ำปราณบุรีช่วงทางข้างหลังเป็นเขากะโหลก
นี่ก็ดีนะเนี่ย
ข้างหน้าเป็นปากน้ำ กาสลองรีสอร์ทและตรงนี้ครับ
เออการสลองอะไรเนี่ย
ให้เขาตกปลากัน
ก็เดี๋ยวเก๋ก็ลองจอดถามไปก็ได้อะ
เออลอง
ใช่ใช่ใช่
จอดถามไปก่อน
ใช่ถ้าละ
จริงๆแล้วอยากได้แบบนี้อย่างนี้
เออถ้าราคาเดียวกันแล้วเราอยู่ริมทะเลเราเอาใหม่เราก็ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไร
เออ ไม่เอาก็ได้
เพราะเรายังไม่ได้ไปเสียตัวอะไร
ไม่เจอ
ก็แค่ขับไปส่งเฮียลงไวๆเอารถกลับ
อะไร
เนี่ยโซนเนี้ยลองช้าๆเนี่ยมีดูบ้านพักอ่ะ
โอ้ยนี่มันใหญ่
อืม
นี่โปเกมอน
ไป
ไม่ให้ดูทางนี้ทางนี้
เออแถวๆเนี้ยเฮียช้าๆเนี่ยอยากได้โซนข้างหน้าตรงเนี้ย
เลย เนี่ย อิ่มสุขรีสอร์ทนี่
เออเนี่ย
อืมเอา
เนี่ยเบอร์โทร
โอ้โห
เอาเอาเอา
เนี่ยเบอร์โทรอะ
เออเนี่ยเอาเลยเนี่ย
เบอร์โทรอื่นจะได้เข้าเฮ้ยเบอร์โทรไม่ดีอะมาถึงแล้วก็เดินเข้าไปดูเลย
เออเนาะ
เออดูเลยไป
เฮ้ย
ไปไป
ไปไปกันสองคนไปไปดูเลย
คลิปอะไรอ่ะ
ไม่เอา
เอาน้ำมา
เอ้ยเก็บไว้ดิ
ไปกับซอสดีกว่า
เออแน่นอนนั่นแหละ
แน่นอน
เรื่องเก่ง
แน่นอนออนทัวร์นะวันนี้
แน่นอน
ฮ่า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 
หนูว่าอยู่บนรถไม่ต้องลงมา
<laughs> ชอบใจ อืม
เมียเมียเมีย
ไอ้ห้องที่เราเคยพักมัน
อะไรชิปถาม
โดนจองไปแล้ว
ไม่จับ
แหลมเกต เราอยู่ที่รีสอร์ท
กลับไปเดี๋ยวโอนให้ครับ
อิ่มสุข
เออสบายจัง
อืม
ไปถึงนู่นแล้ว
กลับไปเดี๋ยวโอนให้ครับ
เฮ้ยคุณตกแล้วตกแล้ว คุณมันตกแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม
กลับไปเดี๋ยวโอนให้ครับ
เนี่ย ไหนมันค่อยตกอ่ะไหน
ด้วยแดงๆใต้คลิป